กดไหลย้อนก็มีอาการแน่นจุกเสียดแล้วก็<ะ>หายใจไม่สะดวกค่ะจะจะอึดอัดมากแล้วก็จะมีถ้าท,ทานมากๆก็จะมีย้อนขึ้นมาจะมีอาการแสบแล้วก็ขมคอเหมือนเหมือนทีแรกครั้งแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจไปตรวจกไไ็ไม่ไม่ไม่มีอาการไม่เป็นหมอจะบอกว่าเป็นโรคกระเพาะตลอดเลยแล้วก็ให้ยาลดกดมาก็ไม่ดีขึ้นตลอด16ปีที่ด็กเป็นเนี่ย หนูใช้ชีวิตอย่างไรในการจะปกป้องป้อง,องกันแก้ไขไม่ให้สิ่งต่าน,นี้มันลุกลามดูแลเรื่องอาหารค่ะง่ายสุดเลยค่ะอาจารย์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่ะจะทําอาหารประเภทผักอย่างเดียวอค่ะมาทานอาจารย์เพราะว่าเราทานของมันไม่ได้พอเราทานของมันเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกแน่นทันทีบางครั้งเราไม่มีเวลาเราก็ต้องรับประทานอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเราทํามาเตรียมมาเราก็ได้ทานอาหารที่เบากับท้องหน่อยแล้วหนูมาเจอกับผลพันธ์ของอ operation บินได้อย่างไร คือจริงๆแล้วเป็นเป็นอะไรที่ชอบนะคะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับมังคุดปรากฏว่ามาีงานวิจัยตรงนี้ค่ะเข้าไปดูพอเข้าไปดูแล้วก็ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ย น,น่าจะดีกับสุขภาพเริ่มแรกก็ก็ทานเข้าไปอาทิตย์แรกนะคะอาจารย์ริมเข้าไปอาทิตย์แรกเนี่ยวันแรกอาการปวดแสบน้อยลงจะถามว่าหมดเลยไหมไห่ค่ะแหม่แหม่มันคง <c oughs> ไม่ใช่อะไรพิเศษมันก็ค่อยปรับค่อย,อยๆอะไรไปอใชพอพ,อพอหลังจากนั้นเราทานไปได้หนึ่งอาทิตยอ์อาการปวดแน่นไม่มีแล้วแล้วก็อทานต่อต่อเนื่องนะคะทานไปเรื่อยๆเลยก็เลยรู้สึกว่าอ เดือนหนึ่งแล้วอ่ะอาการไม่มีแล้วก็วคือดีขึ้นเลยหนึ่งเดือนอพอเดี๋ยวนี้ไม่มีอาการนั้นเลยแล้วแล้วหนูทานเผ็ดได้ด้วย